เนี่ยนายอำเภอคนใหม่เหรอ
ต้อนรับเราต้อนรับ
มา
แต่เท้า
อ้าว
ขอความเป็นธรรมด้วย
หยุด
มีอะไรเหรอ
ใต้เท้ามีคนร้องทุกข์ครับ
แต่เท้าขอความเป็นธรรมด้วยครับ
มาขวางทางข้าเพื่อร้องทุกข์หรือมีอะไรคับแค้นใจเหรอ
ข้าน้อยเสียตันเพื่อนของข้าสงฉือถูกใส่ความจนตายใต้เท้าได้โปรดฟื้นคดีให้ความเป็นธรรมด้วย
กุ้งแห้งเอ้ย
อ๋อ
เฮ้
ท่านพ่อ
เออกุ้งแห้ง
อะไรแห้งนะ
กุ้งแห้งไงลืมแล้วกุ้งแห้งน่ะเป็นชื่อเล่นของเจ้าตอนเด็กๆเจ้านอนขดมันกุ้งแห้งก็เลยเรียกเจ้ากุ้งแห้งจำไม่ได้ไง
อ๋อข้าจำได้นานแล้วไม่มีใครเรียกข้าอย่างนี้เลยข้าก็เลยนึกไม่ออกนะ
มาเออมันก็จริงนะเจ้าไปเรียนหนังสือที่เมืองหลวงมานานถึงสิบปีเต็มนะพอกลับมาก็เลยแปลกหูแปลกตาไปมากมายนะ
อ๋อพูดไปแล้วพริบตาเดียวก็ผ่านไปสิบปีแล้วนะครับ
อืม
แต่ท่านพ่อรักษาสุขภาพได้ดีมากเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ถ้าเราออกไปข้างนอก ถ้าไม่บอกเขาจะคิดว่าเราเป็นพี่น้องกันต่างหากไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นพ่อลูกกันด้วย
นะ <laughs> ไม่จริงมั้งเออก่อนนี้เจ้าซื่อบื้อจะตายนะหลังจากกลับมาจากเมืองหลวงพูดจาน่าฟังไพเราะขึ้นนะอย่าพูดเรื่องนี้เลยลูกเอ้ยจริงสิไม่รู้ว่าเจ้าชอบอาหารที่นายอำเภอคนเก่าเลี้ยงต้อนรับเจ้าไหมเห็นไม่กินเลยคงจะหิวแล้วสิตอนเนี้ยฮะ
อ๋อพอพูดถึงก็ชักจะหิวขึ้นมาเลยแล้วเนี่ย
เออแม่แม่เจ้าเนี่ยมันก็จริงๆเลยทำมีชามเดียวนานสองชาม
มาแล้ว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 บ่นจริงๆเลยทำเองสิ
เฮ้ย เออ
身心若起，望向天际，拥抱星月吻，得一个人，竟也。